ด้านหน้าของพระบรมรูปจำลองในหลวงร9นะคะ ทรงผนวชนะคะ หน้าตัก9นิ้วนะคะ อันนี้คือเนื้อสัมฤทธิ์นะคะ องค์เสมือนจริงมากๆนะคะ นี่แว่นสามารถถอดได้นะคะ นี่คือของแท้นะคะ องค์นี้นี่สวยงามมากๆนะคะแอดมินแบ่งให้ ราคาพิเศษนะคะ ใครที่สนใจจริงๆนะคะ ช่วยทักมานะคะ แล้วก็นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ตาปปลนะคะ นี่ลวดลายสวยงามมากๆ ต้องบอกว่าใครที่ สนใจชอบนะคะ ชอบศรัทธาอยากมีพระองค์ท่านไว้ ขึ้นหิ้งบูชานะคะ หายากมากๆนะคะ เรียกว่าเป็นของรักของหวงประจำบ้านแอดมินที่แบ่งให้เลยนะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังต่อนะคะ ขนาดหน้าตัก9นิ้วนะคะ ฐานล่างเป็นลวดลายมังกรนะคะ แล้วองค์นี้เป็นองค์พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือหมายเลข19นะคะ19นะคะ จัดสร้าง 20,000 องค์ อยากบอกว่าเนื้อของ โลหะในการจัดสร้างก็จะเป็นเนื้อสัมฤทธิ์นะคะ เนื้อสัมฤทธิ์ สวยมากๆนะตัก9นิ้วนะคะ ฐานสามารถที่จะถอดได้นะคะ นี่นะคะ ฐานถอดได้นะคะ